สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีติดฟิล์มกันรอย Hydroplus ของโฟกัสนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าไฮโดรเจลนั่นเองค่ะ ฟิล์ม Hydroplus ของโฟกัสเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะคะ นั่นก็คือแบบใสแบบด้านและถนอมสายตา คลิปนี้เรามาติดแบบด้านกันนะคะ ขั้นตอนแรกของการติดฟิล์ม Hydroplus ตัวนี้นะคะ ก็คือให้เราหาผ้าเช็ดหน้าจอให้สะอาดค่ะ อย่าให้มีเศษฝุ่นหรือเศษผงอยู่บนหน้าจอนะคะ แนะนำนะคะว่าให้นั่งห่างจากพัดลมหรือใต้แอร์ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเศษผงจะเข้ามาที่จอแล้วเอาออกยากนะ และหลังจากนั้นนะคะให้เราใช้สกอตเทปหรือแผ่นสติกเกอร์ เพื่อเป็นการเก็บฝุ่นอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ วิธีนี้ก็สำคัญนะคะ เพราะว่าบางทีผ้าเนี่ยอาจจะมีเศษฝุ่นเศษผ้าได้ การใช้สกอตเทปเก็บฝุ่นอีกทีเป็นอะไรที่สำคัญค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราแกะแผ่นฟิล์มที่ตัดเอาไว้แล้วนะคะ ออกมาและเล็งลงบนหน้าจอเลยค่ะ ขนาดของฟิล์มเนี่ยจะมีสองแบบนะคะ โดยหลักๆก็คือแบบฟิล์มเต็มแผ่นเต็มหน้าจอเลยค่ะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ใส่เคสหรือใส่เคสบาง และอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบเต็มหน้าจอเผื่อสำหรับใส่เคสได้ ทางร้านแนะนำเป็นแบบเต็มหน้าจอสำหรับใส่เคสได้จะดีที่สุดนะคะ เพราะเราสามารถใส่เคสได้เคสไม่ดันฟิล์มค่ะ มาถึงที่ขั้นตอนการติดกันแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าฟิล์ม Hydroplus ของโฟกัสเนี่ยค่อนข้างลื่นค่ะ ในคลิปเนี่ยทางร้านจะทำสัญลักษณ์ไว้ให้นะคะว่าเราควรยกฟิล์มฝั่งไหนก่อน ให้เราสังเกตที่ตัวหนังสือนะ ตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นจากบนลงล่างใช่ไหมคะ ให้เรายกฟิล์มจากด้านล่างก่อนนะ คือไม่ต้องไปกังวลนะคะว่าหัวโทรศัพท์ท้ายโทรศัพท์อยู่ตรงไหน เพราะว่าบางทีซอฟต์แวร์ก็จะทำมาสลับข้างกันนะคะ ให้เราสังเกตที่ท้ายตัวหนังสือ เพราะว่าถ้าเราลูดผิดฝั่งเนี่ยอาจจะทำให้ฟิล์มลื่นหรือเลื่อนออกจากตำแหน่งที่เราเล็งไว้ได้ค่ะ พอเรากะตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยแล้วรู้มุมแล้วให้เราใช้การ์ดเนี่ย รูดได้เลยค่ะ พออีกข้างหนึ่งนะคะ ทางร้านแนะนำให้ยกให้สูงกว่าข้อต่อนิดนึงเพื่อไม่ให้ฟิล์มเป็นรอยข้อและรูดได้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะ ให้เราใช้สกอตเทปหรือใช้เล็บสกิดดึงขึ้นมานะคะ ดึงด้วยความเบามือนะคะ ดูนะคะว่าแผ่นฟิล์มไม่ได้ติดหลุดออกมาด้วยนะ หลังจากนั้นให้เราใช้นิ้วมือของเรานี่แหละค่ะ รูดฟิล์มด้านข้างลงได้เลยค่ะ เจ้าตัว Hydroplus ตัวนี้นะคะ ลงโค้งขอบสวยงามไม่เด้งด้วยนะ และนี่แหละค่ะก็เป็นวิธีติดฟิล์มโฟกัส ไฮโดรพลัสนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมค่ะ